สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยภาษาชาติรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจภาษาไทยได้ง่ายขึ้นครับวันนี้เสนอคำว่าอะไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สรภัญญะ
คำว่าสรภัญญะในปัจจุบันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าเป็นทำนองสวดทำนองหนึ่ง ซึ่งใช้ในการสวดทางด้านพุทธศาสนา คำคำนี้เกิดจากคำว่าสระ สระแปลว่าเสียง ส่วนพัญญะแปลว่าการเปล่ง ดังนั้นศัพท์คำว่าสรภัญญะจึงแปลว่าการสวดเปล่งเป็นเสียงออกมา ทำนองสรภัญญะถือเป็นทำนองที่มีพุทธานุญาตในการที่จะให้นำมาเผยแผ่พุทธธรรมได้ ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าทำนองสรภัญญะนั้นไม่ได้ทำให้อักขระวิบัติ แล้วก็เนื้อความในธรรมะนั้นถูกบิดเบือนไปครับ
คุณผู้ชมได้รู้จักกับคำว่าสรภัญญะกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับซึ่งเป็นทำนองการสวดทางพระพุทธศาสนาสวดเป็นจังหวะหยุดตามรูปประโยคฉันทลักษณ์ส่วนใหญ่มักจะใช้ในการสวดบูชาพระรัตนตรัยครับนี่คือรายการภาษาไทยภาษาชาติในวันนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ